ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องแม่เกดเด้อนะคะ สวัสดีแม่ๆนะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเข้ามาตามตัวเลขแนวทางนะคะลาวพัฒนานะคะของ เอฟ ซี ฝั่งโขงนะคะ เอฟ ซี ฝั่งโขงนะคะ วันพุธที่ผ่านมานะคะแอดบอได้ลงคลิปให้นะคะแต่ว่าแอดได้ลงทาง ชุมชนนะคะแอดได้ลงให้อยู่เด้อนะคะค่ะเพราะว่าลงบ่ทันนะคะชุมชนนะคะเปิ้นให้มาปุ๊บนะคะลงบ่ทันก็เลย ได้ถ่ายแต่รูปนะคะ ลงให้ เอฟ ซี ทางช่องในเบิงนะคะเนาะนะคะ ค่ะผลที่ออกมานะคะที่ออกมานี่นะคะ ตัวเลขนะคะของ วันพุธที่ผ่านมานะคะ ออกห้าเจ็ดแปด เจ็ดแปดห้านะคะนะคะก็เดี๋ยวเรามาตามต่อกันแล้วกันนะคะ ของ เอฟ ซี ฝั่งโขงนะคะ ตัวเลขแนวทางมีเขามีหลุดเด้อนะคะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องไปเอาไปเบิ่งเป็นแนวทางกันแล้วกันนะคะ นะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยนะคะ การไม่เสียเวลานะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่เข้ามาแล้วนะคะ แอดก็ฝากนะเด้อนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดคนมักเลขนำแน่นะคะ บาง เอฟ ซี นะคะเพิ่นก็ว่าบ่เห็นแม่เกดโดนแล้วนะคะ เป็นไปจังไหนมาจังไหนน้อเนาะค่ะ แอดก็ลงใหายอยู่นะคะ ว่าจะมีตัวเลขแนวทางมาแอดก็ฝ่าวมาลงใหายนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปเบิ่งนะคะ เป็นแนวทางนะคะเนาะ ลาวพัฒนา เอฟ ซี เพิ่นก็ถามอยู่ว่ามี อันบ่มีแนวทางฮานอยบอกว่าซั่นเพิ่นว่า บ่มีเด้อนะคะ เพราะว่านี่บ่เล่นนะคะ เล่นบ่เป็นนะคะ เอาตาลาวพัฒนากับ อันนี้ไปก็พอแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม ชัดๆกันเลยนะคะเนาะ แต่แนวทางไทย กับต่ำไทยต่ำลาวก็พอแล้วเนาะค่ะ บนล่างวิ่งค่ะ เอาวันที่นะคะ วันศุกร์ สิลืมหอดวันที่แล้ว บ่เบิงบ่สิว่าอีกได้ เอฟ ซี นี่ ผู้ค่อยสิว่าก็ว่านะคะ <laughs> แต่ว่าก็ดีนะคะก็ ยังมี เอฟ ซี เพิ่นมาเตือนนะคะเนาะ จังเซ็ตจังสั่นจังสี่เด้อนะคะ เอฟ ซี เพิ่นว่า ก็ยังดีนะคะเพิ่นเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นะคะ แล้วก็มีโอ้ยแม่เกดลืมนั่นลืมนี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ต้องเฮ็ดแบบนั่นแบบนี้นะคะก็ขอขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับคำแนะนำนะคะ ค่ะบางทีเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นก็เป็นหยังคือบ่เห็นไปนะมันแม่หมูกับบ่าวเฒ่านะคะเพิ่นว่า ช่วงนี้ไปยังบ่ได้เด้อนะคะ เอฟ ซี ก็คือบอกนะคะ ไปยังไม่ได้นะคะ ยังรักษาสุขภาพอยู่เนาะค่ะ แปดกับสี่ รักษาสุขภาพนะคะ ไปยังบ่ได้นะคะ ชัดกันบ่นะคะ เด่นที่สี่นะคะ ก็อยากไปอยู่เนาะค่ะ ไป หาตัวเลข แนวทางนะคะมาฝาก แม่ๆทุกคนนะคะ จับคู่นะคะ จับคู่มีแปด แปดสอง แปดสาม แปดสี่นะคะ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ สี่สอง สี่สาม สี่ห้า การเบิ้ลนะคะ การเบิ้ลก็มี แปดแปดกับสี่สี่นะคะ ถ้ามาเบิ้ลนะคะ ขันบ่มาเบิ้ลก็คือแล้วไปนะคะว่า การเบิ้ล แปดแปด สี่สี่ เอาละค่ะ แคปหน้าจอไปเลยนะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอเลยนะคะ เด่นที่สี่ก็มีสี่สองนะคะ สี่สาม สี่ห้า นะคะ นะคะ ตัวเลขแนวทาง ขันนี้นะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ เอฟ ซี ของ เอฟ ซี ฝั่งโขงนะคะ นะคะ ของ เอฟ ซี ฝั่งโขง วันศุกร์วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะคะ หกหก นี่นะคะ บนล่างวิ่งลูดนะคะ ติดแปดติดสี่นะคะ เด่นที่สี่รองที่แปดนะคะ จับคู่ไห่มีแปดสอง แปดสาม แปดสี่นะคะ แล้วก็สี่สอง สี่สาม สี่ห้า กันเบิ้ลมีแปดแปดกับสี่สี่นะคะ แต่ว่า ประเด็นที่สี่กะ คันผู้ใดทุนทรัพย์หน่อยก็ซื้อสี่สอง สี่สามกับสี่ห้าแค่นั้นนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ ซื้อไว้นะคะ ไปต่อยอดไปต่อทุนนะคะ ต่อทุนนั้น ต่ำไทยนะคะ ไปต่อทุนต่ำไทยกันนะคะเนาะนะคะ เป็นแนวทางขนาดเด้อนะคะ ขอให้แม่ๆทุกคนเอาไปเบิ่งเป็นแนวทางกันแล้วกันเอาไปพิจารณาเอานะคะเนาะนะคะ เขาแน่รุดแน่นะคะ เป็นเรื่องของธรรมดานะคะจะให้ เข้าตลอดเป็นไปบ่ได้นะคะ จะให้เข้าตลอดเป็นไปไม่ได้นะคะ อยู่ยากนะคะอยู่ยากกันว่า อยู่ยากเด้อนะคะค่ะ แคปไปเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอให้ เอฟ ซี นะคะลาวพัฒนาขอให้แตกบนแตกล่างนะคะ ขอให้แตกบนแตกล่าง ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ฝั่งโขงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ได้เอาส่งตัวเลขแนวทางมา ฝากทางช่องนะคะ ได้เอามาแบ่งปันนะคะ ทางช่องเองนะคะ ก็ได้เอามา บอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ บอกต่อกันนะคะเนาะบอก เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ